เพื่อนพี่ๆทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำกับข้าวโดยต้มไก่บ้านนะคะ มันเป็นต้มไก่บ้านต้านโควิดค่ะ เพราะว่าเราจะใส่สมุนไพรทั้งหมด มีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชาย แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็ใส่พริก แล้วก็มะขามเปียกด้วย เราจะเน้นเครื่องเทศเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรต้านโควิด ถามว่าอร่อยไหม เคยทำทานครั้งหนึ่งแล้วอร่อยที่สุดในสี่โลกเลยค่ะ อยากรู้ว่าโลกอะไรน่ะเหรอ ก็คือโลกวิญญาณ โลกบาดาล โลก โลกมนุษย์ แล้วก็โลกสวรรค์ค่ะ confirm ได้เลยว่าอร่อยมาก รสแซ่บ แซ่บ แซ่บที่สุดเลยค่ะ ถามว่าทำไมไม่ซื้อหม้อใหม่นั่นเหรอคะ งวดนี้ผิดหวยค่ะ เลยยังไม่ซื้อหม้อใหม่ เอาหม้อใบเก่าไปก่อนนะ หลังจากที่หม้อเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเติมไก่ที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ ลงไป ปุ๊บ มาดูกันนะคะ นี่ เราไม่ต้องคนนะ เพราะว่ามันจะคาว ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละค่ะ จนกว่ามันจะสุก พอมันสุกเสร็จ เราค่อยเติม เติมใบ ใบชีฝรั่ง เพิ่ม เพิ่มรสชาตินะคะ หรือไม่ก็ถ้าใครชอบรสเผ็ดก็เพิ่มพริกป่นลงไปก็ได้นะคะ สูตรนี้ confirm เลยว่าอร่อยมาก มันเป็นสูตรของสูตรพื้นบ้านผสมกับชาววังนะคะ วังอะไรนั่นเหรอ ก็คือวังน้ำวนนะคะเพื่อนๆ สำหรับบ้านก็คือบ้านโคกอีโดยค่ะ โอเคนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน อ่า เพราะว่าตัดต่อคลิปไม่เป็นก็เลยแบบปรุงทุกอย่างใส่ลงไปก่อนแล้วค่อยถ่าย หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงให้อภัยเนาะ คลิปนี้มันเป็นคลิปต้มไก่ต้านภัยโควิดค่ะ ชื่อเมนูอาหารวันนี้นะ เป็นไก่บ้านนะคะทุกคน อยากกินแล้วละสิ เนี่ยมันยังไม่สุกนะคะ ถ้างั้นขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไก่ของเราก็สุกแล้วค่ะ นี่ก็พอสุกแล้วก็เติมต้นหอมลงไปอีกนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ใส่ชีฝรั่งลงไปด้วยค่ะ อื้อหือ ชิมดูแล้วนะคะ รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ อร่อย อร่อยที่สุดในสี่โลกเลยค่ะ ขอ confirm confirm ค่ะ อร่อยที่สุดในสี่โลก ทั้งโลกวิญญาณ โลกบาดาล โลกมนุษย์ หรือไม่ก็โลกสวรรค์นะคะ ถ้าใครได้รับประทานรับรองฟินเวอร์ สูตรนี้มันเป็นสูตรเดียวแล้วก็เป็นสูตรเดียว น่าจะเป็นสูตรเดียวในห้วงเวลานี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่งคิดค้นสูตรมาค่ะ สูตรนี้มันจะมีสมุนไพรต้านโควิดทั้งหมดนะคะ ใส่รวมลงไปในนี้หมดเลย เราจะตำให้ละเอียดไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด แต่ถ้าเป็นพวกใบมะกรูดเราจะไม่ตำค่ะ เราก็จะฉีกฉีกใส่เลยเนาะ ใส่ใบมะขามด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำซุปของมันเนี่ยก็จะเป็นสมุนไพรด้วย เวลาเราเราซดน้ำซุปเข้าไปมันก็จะเป็นเหมือนมียานะคะ สร้างภูมิต้านทานโรคได้ด้วยเนาะ เพราะว่ามีทั้งขิงข่ากระชาย ตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมแดง แล้วก็หลายอย่างเลยค่ะ อะไรที่เป็นสมุนไพรลงไปในหม้อนี้หมดเลยค่ะ สูตรนี้มันเป็นสูตรสูตรพื้นบ้านผสมชาววังนะคะ ก็คือบ้านโคกอีโดยผสมกับวังน้ำวนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ ไปก่อนแหละ บาย